นี่เป็นปัญหากันบางคนก็จะบอกโอ้เข้าพบยากตั้งแต่เป็นเจ้าคุณนี่เข้าพบยากจังว่า แต่พอพบแล้วมีปัญหาทุกทีก็ปวดหัวไม่อยากจะพบเหมือนกัน ยกเว้นนะโยมมาดูรายการคลิกใจให้ทำตามมานะมาจากจังหวัดไกลๆอย่างเงี้ยนะ อุตส่าห์มาจากเชียงใหม่จากลพบุรีจาก ปากใต้ก็มีบางทีนะจะไม่ให้พบก็กระไรอยู่เขาอุตส่าห์มาตั้งไกลอย่างเงี้ยนะส่วนมาก ก็มาด้วยความเลื่อมใสศรัทธานะมาถามปัญหาการปฏิบัติอย่างเงี้ย ก็โอเคถ้าอย่างงี้มีปัญหานะ พบได้24ชั่วโมง นะแต่ประเภทมาขอตังค์เนี่ยปวดหัว ลูกป่วยแล้วป่วยอีกอย่างเงี้ยนะตอนนี้กำลังผ่าตัดโรค ผ่านไปสักครึ่งปีลูกคนนั้นตายแล้วตอนนี้ลูกคนใหม่ป่วยอีกแล้ว ไม่รู้มันมีลูกกี่คนนะเห็นเราเห็นแล้วก็ปวดหัวประเภทอย่างนี้ก็รู้อยู่แล้วมาต้ม มาหลอกพระ นะ ครั้งล่าสุดนี่ให้ตังค์ไป1,000ให้ข้าวสารไป2 ถุงก็บอกว่า หวังว่าเราจะไม่พบกันอีกนะ สุดท้ายนะอย่ามาให้เจอต่อไปไม่คุยด้วยแล้วนะ ก็ยังมาอีกตั้งหลายรอบนะแต่มาไม่คุยด้วย พอบอกแล้วพอเลิก นะบางทีก็ตัดความรำคาญอย่างเงี้ยนะ อย่างโรงเรียนเนี้ยชอบโผล่มาจะจัดมวยการกุศลจัดอะไรเขากีฬา ดาราอะไรเขาก็ไม่รู้ว่าขอรับบริจาคตามวัดเจ้าวัดทุกวัดเจอหมด เงินเดือนเจ้าวาด 1,800 เจอไปสัก2 โรงเรียนเจอสักโรงเรียนเดียวก็หมดไปแล้ว 1,800 ทำอะไรได้ เห็นพูดกันจังเลยนิตยภัตทำไมพระต้องมีเงินเดือน 1,800 จะทำอะไร เนี่ย เมื่อก่อนนี่500ได้ซ้ำไปเงินเดือนเจ้าวาด นี่อุตส่าห์อัปเกรดขึ้นมาเป็น 1,800 อุตส่าห์ได้ต้องเยอะนะ 1,800 ไม่เคยได้ใช้เลยส่วนมากก็หมดไปกันเนี่ย งานสังคมเนี่ยนะไม่ให้ก็น่าเกลียดไม่ให้ก็ไม่ได้ อย่างนั้น อ่ะตอบคำถาม ไม่เคยเข้าคอร์สปฏิบัติมาครั้งแรกเพราะไม่กล้าและได้พาตัวเองมาเรียกว่ามีใจที่กล้าหาญได้ไหม คงจะมาด้วยความงงๆแล้วมั้งท่า กลัวตายอะไรนะแค่จะเข้าวัดมาปฏิบัติเนี่ย ไม่กลัวอะไรเขาไปปฏิบัติกันเยอะแยะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยเดี๋ยวนี้นะ วัดไหนก็ไปได้สะดวกนะโยมเนี่ยสะดวกจะตายพระนี่ยาก เห็นหน้าเห็นจีวรสีจีวรไม่เหมือนเขาเขาก็ไม่อยากรับแล้ว ยิ่งสายธรรมยุทธ์นะ ห่มเหลืองๆไปเงี้ยห่มสีแบบนี้ไปเงี้ย ไม่รับแล้ว นะ มากเรื่องบางที เรายกมือไหว้ยังไม่ยอมรับไหว้เลยบางทีเด็กกว่าเราด้วยซ้ำไป ไปเจอมาแล้วถ้าเป็นพระนะก็จะมีทิฏฐิมานะของพระอีกแบบนึง นะแต่สายมหานิกายไม่ค่อยมีปัญหาแล้วใครมาก็รับทั้งนั้นนะ เป็นอย่างนั้น อยากเรียนถามว่าเราดูแลผู้ป่วยที่ใกล้เสียชีวิตควรจะทำนำทางเขาอย่างไรพยายามทำให้จิตเขาเป็นกุศลอยู่เนืองๆหาธรรมะให้ฟังหาบทสวดมนต์ให้ฟังต้องดูสภาพเขาด้วยนะ บางคนก็ไม่รับเรื่องพวกนี้เลยนะพอเปิดเสียงสวดมนต์ให้ฟังมึงแช่งกูหรือไง กูยังไม่ตาย อย่างนี้ก็มีเจอมาแล้วนะ ต้องเช็คด้วยว่าเขาแค่ไหนอย่างไรนะถ้าเขาน้อมมาอยู่แล้วอย่างนี้ก็หาเสียงสวดมนต์หาบทธรรมะอะไรให้ฟัง นะให้เขาฟังอยู่เนืองๆพูดคุยแต่เรื่องที่เป็นกุศล หรือถ้าพระเดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านก็นิมนต์พระไปรับบาตรถึงเตียงเลยได้ยิ่งดีอย่างนี้นะให้เขาได้ทำบุญอะไรอยู่เนืองๆเงี้ยก็จะช่วยจูงจิตให้เขา ไปสู่สุคติได้กันเถอะ ยกเว้นว่าไม่เอาซะเลยก็ต้องหาอย่างอื่นนะบางคน ชอบฟังลิเกยายบางคนนะ <laughs> หาลิเกให้แกฟัง นะชอบฟังหมอลำเงี้ยนะหาหมอลำให้แกฟัง นะบางทีต้องอย่างนั้นจริงๆหาเสียงเพลงอะไรมาเปิดให้ฟังเอาอย่างดีดีกว่าปล่อยให้แกฟุ้งซ่านทุกข์นอนจมอยู่ความทุกข์อยู่ไม่มีประโยชน์อะไร นะบางคนไม่นับถือพุทธอย่างเงี้ย นะพยาบาลหลายคนเขาก็ทำเขาก็จะมีเทคนิคของเขานะ ให้มาเคาะระฆังระฆังไอ้ทิเบตอะ แพ่งแล้วให้สติรู้อยู่กับเสียงระฆังอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ก็มีแล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะก็ต้องดูคน มันแล้วแต่บริบทในเรื่องนี้พูดยากนะเวลาอาตมาไปเยี่ยมผู้ป่วยระยะสุดท้ายนี่ไปวันแรกยังไม่ได้พูดอะไรเลยไปนั่งฟังเขาพูด เวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยนะ ไปเช็คก่อนเขาแค่ไหนอย่างไร <laughs> คุยเป็นเพื่อนไปเล่นเล่นหัวหัวไปแซวเล่นมั่งอะไรมั่งตามเรื่องเลยพูดหยอกเย้าก็เซาแย่ นะพอไปครั้งที่สองก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆแทรก ค่อยๆแทรกเข้าไปเรื่อยๆครั้งที่สามครั้งที่สี่มันจึงต้องไปบ่อยๆนะไปสัก 3-4 ครั้งเขาจะเริ่มคุ้นเคยกับเรามีอะไรก็จะกล้าระบายให้ฟังนะทีเนี้ย โอ้โยมอยากตายทำไมลูกไม่สนใจดูแล บางทีบ่น อ้าวลูกเอาเชือกมาเส้นนึงไว้พ่ออยากตายให้แกผูกคอตายหน่อย <laughs> ก็จะแซวเล่นอย่างนี้ นะจริงๆก็แค่เรียกร้องผู้สูงอายุเรียกร้องความสนใจจากลูกหลานแค่นั้นเองที่จริงลูกหลานเขาก็ดูแลดีเช็คจากตรงไหนเวลาไปเยี่ยมนะถ้าไปแล้วเหม็นไปหมดเหม็นฉี่เหม็นอะไรเงี้ยนะแปลว่าลูกหลานเขาก็จะดูแล ถ้าไปก็สะอาดดีกลิ่น นะไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรน่ารังเกียจอะไรเงี้ยนะ ดูที่หลับที่นอนก็ดูสะอาดสะอ้านดีแต่แปลว่าเขาลูกหลานก็ดูแลดีอยู่แล้ว เนี่ยเพียงแต่ว่าบางทีก็อยู่ในภาวะพึ่งพิงเรียกร้องความสนใจแค่นั้นเอง ยิ่งถ้ามีอาการ สมองเสื่อมด้วยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ไม่รู้อารมณ์ไหนเลยทีเนี้ย ไม่รู้ไอ้ที่เขาเห็นที่เขาคิดที่เขาพูดมันจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้หรืออาการป่วยที่เขาแสดงออกไม่รู้เขาป่วยจริงหรือไม่จริงนี่นะ อันนี้บอกไม่ได้เลยก็ต้องทำใจหน่อยยากหน่อย เมื่อก่อนโยมแม่มาก็เป็นอาการสมองเสื่อมเนี่ยตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว นะเอาละเดี๋ยวจะพาพระไปเดินป่าพอแม่รู้แค่นั้นแหละป่วยรอแล้ว นะป่วยแบบรุนแรงนะต้องหามส่งโรงพยาบาลเรียกรถมารับไปเลย เราก็ไปไม่ได้สิแม่เข้าโรงพยาบาลทำไงเอาก็ต้องอยู่ พระเขาก็ไปเดินป่ากันพอแม่รู้ว่าไม่ไปแล้วหาย <laughs> แล้วไม่รู้ว่าป่วยจริงไม่จริงบางทีแล้วก็ป่วยจริงๆจังๆนะไม่ใช่ป่วยเล่นๆนะพอรู้ว่าไม่ไปแล้วหายกัน นะเมื่อที่แล้วนายโยมมา สอบอภิธรรมจากสุรินทร์ พ่อแม่รู้ว่าลูกสาวจะมาสอบอภิธรรมนั่นแหละโอ๊ยป่วยก็สอบก็แซ่ เนี่ยเรื่องปกตินะต้องทำใจเหมือนกัน ถ้าต้องออกกำลังกายโดยการวิ่งทุกวันสามารถนำการเดินจงกรมมาประยุกต์ใช้ได้หรือไม่ <sighs> เมื่อคืนนี้อธิบายแล้วนะ <laughs> นะเมื่อคืนนี้อธิบายให้ฟังแล้ว นะไม่มีการปฏิบัตินอกรูปแบบทำอะไรอยู่ก็แค่รู้แค่นั้นแหละวิ่งอยู่ก็รู้สึกได้นะ ได้ดีด้วยนะ ยิ่งถ้ามีสมาธิในขณะที่วิ่งนะโอ้โห มันจะไม่เหนื่อยอ่ะ นะอันนี้ทดสอบมาด้วยตัวเองแล้วเดินขึ้นเขากำลังหอบแห้งๆมีสติรู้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 อยู่จิตดิ่งวูบ นะ จิตเป็นสมาธิขึ้นมาดื้อๆในขณะที่เดินปีนเขาอยู่นั่นแหละ นะความเหนื่อยหายปลิดทิ้งเลยนะ เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นใครหาตัวนี้เจอก็จะได้พักในขณะที่ทำงานนะ ในขณะที่ทำงานนั่นแหละมันพักไปด้วยนะในตัวเสร็จสรรพอย่างเงี้ยนะ คุณจะวิ่งออกกำลังกายจะเล่นโยคะพวกนี้ยิ่งกำหนดรู้ได้ง่ายนะเวลา ขอแค่มีสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้แค่นั้นแหละ นะ หลังจากได้ปฏิบัติตามพระอาจารย์แล้วดูจิตตัวเองเห็นว่าจิตมีความอ่อนลงแต่ไม่ใช่อ่อนหวาน <laughs> คือคงไม่ใช่อ่อนหวานมันก็เรียกนะ <laughs> เดี๋ยวก็เรียกว่าอะไร คล่องแคล่วว่องไวนุ่มนวล นะควรแก่การงานอะไรในสภาพจิตที่เป็นกุศลนะจิตมันจะอ่อนโยนนุ่มนวลเนียนอะไรอยู่ข้างในรู้สึกได้ แต่เห็นจิตมีความละเมียดละไมนะถูกแล้วนะทั้งด้านความคิดคำพูดการกระทำสำรวมขึ้นนะถูกแล้วมันมีสติก็ไปรู้อยู่ นะมันเกิดความระมัดระวังเกิดความไม่ประมาทขึ้นมาเอง นะนี่เป็นธรรมดา ฝึกไปอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แปลจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะ บางทีอยู่ๆก็โกรธปี๊ดขึ้นมาดื้อๆไม่รู้โกรธอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่เคยหลุดก็หลุดด่าอะไรเงี้ยนะบางทีจะมีภาวะพวกนี้นะก็ต้องอย่าไปรังเกียจมันนะมันเป็นอย่างนั้นก็รู้ทันมันโดยเฉพาะใครฝึกใหม่อาทิตย์แรกนี่แหละจะเจอปัญหาพวกนี้ อยู่ก็โกรธไม่มีเหตุผลอยู่ก็อยากแต่งเนื้อแต่งตัวอยากกินโน่นกินนี่อย่างรุนแรงอะไรขึ้นมา แล้วแต่ สภาพจิตของเราเป็นยังไงหนักไปทางไหนหนักไปทางโทสะหนักไปทางราคะแล้วแต่ จะมีภาวะพวกนี้เกิดขึ้น นะเพราะก็รักษาใจตัวเองให้ดีอย่าไปรังเกียจมัน จะคิดว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันต้องไม่ชั่วต้องไม่คิดเลวอะไร ปล่อยมันทำงานไปเลยแล้วพอสังเกตดูอย่างเดียวพอ เวลาละคำบริกรรมไปสักพักรู้สึกสะดุ้งหรือวูบไปบางครั้งที่สะดุ้งจะสว่างอาการแบบนี้เป็นบ่อยมากจะมีวิธีแก้อย่างไร รับรู้ตามความเป็นจริงเลย นะสะดุ้งบ้า นะหรือมันอยู่ๆมันก็ดิ่งวูบสว่างโพลงขึ้นมาจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่มันเป็นอาการของสมาธินะบางทีก็อยู่แค่ระดับอุปจารสมาธินะสังเกตดู นะพอเริ่มสงบลงไปก็เริ่มมีแสงเสียงพิสดารพันลึกเกิดขึ้นอันนี้แค่อุปจารสมาธิยังไม่ถึงระดับฌาน นะมันเป็นอย่างนั้นทำยังไงก็รับรู้ตามความเป็นจริงไม่ต้องไปทำอะไรหรอก รู้เฉยพอรู้ทันก็เปลี่ยนไปเองดับไปเองแค่นั้นแหละ นะ อย่าไปเล่นนะอย่าไปเพลิดเพลินหลงไหลพอใจพาเล่นทั้งวันนะทีนี้พาเล่นอยู่เป็นเดือนบางที นะเสียเวลาเปล่าไม่ใช่อะไร ขอแนวทางพิจารณาการเดินปัญญาในกรณีจิตติดสมถะอย่างเดียวเลิกนั่งสมาธิไปเลย สักเดือนหนึ่ง นะถ้าจิตมันติดหนักๆนะ ประเภทพอได้ยินอะไรไม่ถูกใจจิตดิ่งบูบไปเข้าลงสมาธิเลยอย่างเงี้ยนะตาลอยพูดกับใครไม่ค่อยจะโฟกัสกับใครอย่างเงี้ยนะถ้าประเภทนี้แปลว่าอาการหนักมากเลิกนั่งสมาธิไปเลยนะมาเคยเจออย่างนี้มาหลาย 2-3 เคส นะไปวิ่งไปออกกำลังกายแล้วรู้อาการเคลื่อนไหวของกายหยาบๆนี่ นะเลิกนั่งสักแล้วแต่ไปดูตัวเอง นะเลิกนั่งสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เดือนหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ไปดู นะถ้าเจอพ่ออย่างนี้นะ เจอพอนั่งแล้วมันไม่ดิ่งเหมือนเดิมแล้วสติมันรู้ทันรู้ทันรู้ทันอยู่ นะสติมันดึงกลับมาอยู่ถ้าโอเคถ้าอย่างนี้ก็แปลว่ามันคลายไปแล้วแค่นั้นเอง <coughs> จิตสมถะนี่ไม่ใช่ธรรมดานะเห็นพระหลายรูปเป็นอย่างนี้ นะแล้วโยมก็ชอบไปหานะเพราะส่วนมากพอมีสมถะก็จะมีอภิญญาจิตตามมาไง รู้วาระจิตคนอื่นเขามีหูทิพตาทิพ อะไรพวกนี้นะมีเขาเรียกมีตัววิชาเกิดขึ้น นะแล้วระลึกชาติได้อะไรพวกนี้ เห็นกรรมของสัตว์ว่าคนนี้จะ ไปเจอเหตุการณ์อะไรในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นผู้วิเศษขึ้นมาแล้วทีนี้ตัวเองก็หลงติดอยู่ของเล่นพวกนี้ โยมก็ชอบเลยชอบผู้วิเศษแห่ไปทีนี้ นะเป็นงั้น นะเพราะฉะนั้นก็ระวัง <laughs> ไอ้พวกนี้ของเล่นแล้วมันทำให้เราเสียเวลา นะเสียเวลามาก มันถ้าไปเจอเพราะอย่างนี้ก็ ให้รู้ว่ามันไม่ใช่ทั้งกายไม่ใช่ทั้งใจเป็นเพียง เจตสิกที่กำลังทำงานปรุงแต่งไปตามเรื่องตามราวเป็นกุศลมั่งกุศลมั่งแค่นั้นแหละนะย้อนกลับมาดูกายดูใจตัวเองแค่นั้น นะ โยมอยู่กับบ้านกับแม่อายุ90ปีสุขภาพแข็งแรงพี่สาวอายุ60ปี อยู่บ้านกันเฉยๆไม่ต้องออกไปทำงานแม่ชอบพูดถึงญาติข้างบ้านไม่ทำงานทำการอะไรขอเงินพ่อแม่ใช้โยมจะบอกแม่ อย่าพูดถึงเขาพ่อแม่พูดถึงเรื่องไม่ค่อยดีเขาก็จะพูดถึงลูกลูกแม่ไม่ดีเหมือนกันดูแล้วเหมือนแม่ไม่ชอบ โยมควรหยุดห้ามดีไหม <laughs> ฟังเฉยๆหาอย่างอื่นให้เขาทำจะจูงใจไปในทางกุศล นะก็เป็นเรื่องปกติ นะ เป็นเรื่องปกติอย่างนั้น เหมือนนิทานที่ก็เล่ากันมานะ ภรรยามองไปบ้านคนหนึ่งก็โอ้ทำไมบ้านโน้นสกปรกจังเลยผ้าผ่อนดูไม่สะอาดตากไว้ไม่รู้ซักยังไงก็ไม่เอี่ยมบ้านช่องดูสกปรกเลอะเทอะ สามีก็บอกว่าเช็ดกระจกบ้านตัวเองก่อน <laughs> กระจกใสเดี๋ยวมันเห็นบ้านอื่นสะอาดเองนะอันนี้มันอยู่ที่ใจเรานะถ้าใจเราใสถ้าอยากก็เห็นความดีของคนอื่นถ้าใจขุ่นมัวก็เห็นแต่ความชั่วร้ายของคนอื่นก็แค่นั้นแหละ นะเลิกดูคนอื่นซะแค่นั้นแต่นี้เราจะไปห้ามแม่ซึ่งอายุ90แล้วนี่มันเรื่องยากมากนะคนแก่นี่ ยาก นะ ว่ายากสอนยาก <laughs> เป็นอย่างนั้น ยิ่งเป็นลูกจะไปสอนได้แล้วเลยยิ่งถ้าเขามีอาการสมองเสื่อมร่วมด้วยยิ่งยากเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นต้องหาอย่างอื่นให้เขา นะพาเขาฝึกกรรมฐานเนี่ยหาเทคนิคอะไรแนะนำหนังสือเรื่องอะไร น่าจะมีดาวน์โหลดได้นะทางอินเทอร์เน็ตนะ ฝึกหัดแม่ปฏิบัติธรรมหรืออะไรสักอย่างนึงนะประมาณนี้นะ ลืมชื่อคนเขียนไปแล้วล่ะนะแต่ดีเล่มนี้นะ เขาจะมีเทคนิคในการที่จะจูงจิตแม่ไป ให้มีสติสัมปชัญญะอะไรอย่างเงี้ยนะลองไปฝึกดูลองไปหาอ่านดู ขอชมพระอาจารย์และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องขออธิบายการปฏิบัติธรรมในคอร์ส ว่าเข้าใจอะไรขอบคุณมากเข้าใจในระดับสติปัญญาของตนจะนำคำแนะแนวไปพัฒนา อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะ ถามคือการปฏิบัติธรรมจะเพิ่มความเพียรอย่างไร ไม่ต้องไปเพิ่มหรอก นะไม่ต้องมาเพิ่มไปกลับไปถึงบ้านนะไปกำหนดเวลาเวลานี้ทำงานแต่ให้มีสติรู้ไปเนืองๆไม่เพียรไม่พักกับพูดง่ายๆไม่เพียรแต่ไม่พักอย่าเพียรมากนะถ้าขยันมากตั้งใจเกินไปก็ไม่ได้เรื่องอะไรนะ ไม่เพียรและไม่พักใช้วิธีการอย่างนี้คือมีความมีสติรู้ตัวไปเรื่อยๆตลอดทั้งวัน นะไม่หยุดการรู้สึกตัวยกเว้นหลับสนิทแค่นั้นแหละให้รู้สึกตัวเนืองๆไปอย่างเงี้ย นะ เพียรเกินไปกับกลายเป็นเพ่งบังคับอารมณ์นะพักเกินไปก็ขี้เกียจเงี้ยนะเพราะฉะนั้นให้รู้สึกตัวเนืองๆไปแค่นั้นแหละกำหนดเวลาเลยเวลานี้จะ ทำงานเวลานี้จะนั่งสมาธิเวลานี้จะเดินจงกรมเวลานี้จะสวดมนต์อะไรเงี้ยกำหนดเวลาแล้วพยายามทำให้ได้ตามนั้น นะ ทำให้ได้ตามนั้นทุกวันทำผืนหน่อยสัก20สักเดือนนึงผ่านไปแล้วก็จะเริ่มติดเป็นนิสัยขึ้นมาแล้วมันจะสามารถทำต่อเนื่องได้แล้วทีนี้ นะการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของการไปสู่มรรคต้องเป็นขั้นตอน1 2ตามที่อาจารย์นำเสนอหรือไม่ อาตมานำเสนอเรื่องอะไรเนี่ย นะมันไม่มีขั้นมีตอนอะไรทั้งนั้นแหละนะ ไอ้ขั้นตอนนั้นมันเรื่องของตัววิปัสสนาญาณเขาแต่ว่าเวลาเราปฏิบัติวิปัสสนาญาณเกิดเพียงเสี้ยววินาทีนะ บางทีมรรคผลนิพพานเนี่ยเสี้ยววินาทีเกิดแล้ว นะ ที่ฟังธรรมะประโยคเดียวบรรลุมรรคผลไปแล้วแต่วิปัสสนาญาณเขาดำเนินไปครบนะ16วิปัสสนาญาณทั้ง16ประการเขาทำงานของเขาอัตโนมัติไม่ได้แปลว่าญาณหนึ่งไปญาณที่สองต้องใช้เวลานาน แล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกบางคนอาจจะใช้เวลา10 ปีก็ยังไม่ไปไหนมาไหนไม่ขยับไปไหนเลย บางคนอาจจะแค่เสี้ยววินาทีอย่างเงี้ยเอาแน่ไม่ได้เพราะฉะนั้น มีหน้าที่อย่างเดียวคิดดีทำดีพูดดี มีสติสัมปชัญญะอยู่เนืองๆพอต่อเนื่องไป แล้วก็มาฝึกบ่อยๆถ้ารู้สึกชักจะหมดไฟแล้วกลับมาวัดแค่นั้นแหละนะเดือนละครั้ง นะขอแค่นั้น ไปอยู่ในบรรยากาศนี้มันก็ทำให้เรามีสติมากขึ้นจริงไหมล่ะอยู่ข้างนอกก็เริ่มหลุดแล้ว พอเข้าวัดทีก็เริ่มสงบแล้วเริ่มมีสติกลับมารู้ตัวได้ง่ายเป็นงั้น ทำไมคนที่ชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธินั่งภาวนาได้เป็นเวลานานถึงมีอีโก้สูงและมีเมตตาน้อยยึดมั่นถือมั่นแต่ความคิดของตัวเอง ก็สงสารเขาเขาก็อยู่ในขั้นตอนของการฝึกฝนตัวเอง เราก็อย่างนั้นแหละเราก็อยู่ในขั้นตอนการฝึกฝนตัวเองไม่ใช่เข้าวัดทีสองทีแล้วก็ โอ้นั่งเข้าสมาธินั่งสมาธิอยู่บ่อยๆไม่ใช่จะบรรลุมรรคผลหมดกิเลสแล้วที่ไหนเล่าจริงไอ้พวกปฏิพฤติดีปฏิบัติชอบเนี่ยอีโก้สูงมากกว่าชาวบ้านเขาด้วยซ้ำนะทิฏฐิมานะมันแรง ใน มันระวังอย่าไปสร้างภพ สร้างชาติในใจตัวเองขึ้นมาฉันนี่มันนักปฏิบัติธรรมต้องบอกว่าไม่ต้องเป็นนักปฏิบัติธรรม แค่เป็นคนที่กำลังวิจัยธรรมเนี่ยมาบอกตัวเองอย่างนั้นมานี่เป็นนักวิจัยธรรมไม่ใช่นักปฏิบัติ นะถ้านั่งสมาธิแล้วมันมีอาการนี้เกิดขึ้นมันคืออะไร นะครั้งนี้กับครั้งที่ว่าวันที่แล้วนี่มันเหมือนกันไหมสภาพจิตมันต่างกันไหมอะไรเฝ้าสังเกตดูเนืองๆไปอย่างเงี้ย แล้วมันจะค่อยๆเข้าใจเห็นขั้นเห็นตอนของการทำงานของธรรมชาติภายในนี่เอง นะ ทีนี้ถ้าเป็นนักวิจัยธรรมมันจะไม่แบกทิฏฐิมานะว่าฉันนี่มันดีกว่าชาวบ้านเขา ฉันนั่งสมาธิทุกวันฉันถือศีลแปดอะไรเงี้ย ก็แค่วิจัยธรรมอย่างนั้นเอง นะแล้วให้นึกถึงเสมอว่า เขากำลังฝึกฝนตัวเองอยู่เขาอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจเรา นะยิ่งถ้าเป็นพวกที่มีสมาธิดีๆอีโก้ยิ่งสูงนะ ทิฏฐิมานะมากนะไปดูที่พวกเกจิอาจารย์สายปลุกเสกทั้งหลายที่นั่งสมาธิดีๆพวกนี้โอ้เสียงดัง ไม่กลัวใครอยากทำอะไรกูก็ทำไม่เกรงนะอินหน้าพรหมเนี่ยพวกสายฌานทั้งหลายเลยนะ นะ ก็เป็นธรรมชาติของเขาอย่างนั้น นะแล้วเขาก็ไม่เห็นด้วยนะไม่เห็นตัวเองด้วยนะว่าทิฏฐิมานะมันสูงขนาดไหนอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ถ้าเราปฏิบัติไปเห็นทุกข์ชัดขึ้นชัดขึ้นเจริญวิปัสสนาไปเนี่ยมันจะ ลด มันจะค่อยๆอ่อนน้อมถ่อมตัวเพราะมันเห็นแล้ว มันยากเย็นแสนเข็ญกว่าจะปราบมันได้กว่าจะรู้ทันมันแต่ละขณะ รู้เลยว่าตัวเองในโง่เง่าดักดานเหลือเกิน นะไม่ได้ฉลาดเฉลียวอะไรมากกว่าคนอื่นเขาหรอกแค่ทุกข์ตัวเองก็ยังดับไม่ได้ ยากเย็นแสนเข็ญกว่าจะผ่านไปได้แต่ละช็อตมันจะค่อยๆอ่อนน้อมถ่อมตัวไปเรื่อยๆเอง นะ ได้ยินเสียงสวดมนต์ลอยมาจะได้ยินเฉพาะวันพระสำคัญเช่นวันเข้าพรรษาอาสาฬหบูชาและวันพระใหญ่การได้ยินเสียงหมายถึงอะไร เป็นอย่างนี้มาหลายปีก็หมายถึง มีนิมิต ไอ้พวกนี้มาแนวสายหูทิพย์นะหูทิพย์ตาทิพย์นะหูทิพย์ ได้ยินเสียงดีนะได้ยินเสียงสวดมนต์บางคนพอนั่งสมาธิหน่อยเสียงมาหอนลอยมาแล้ว ไอ้นั้นสยองกว่าเยอะ บางทีเสียงนกแสกร้องนะ พอจิตเริ่มสงบมาแล้วเสียงพวกนี้จะมากวนละเขาเรียกนิมิตทางเสียงนิมิตนี่ทางตาก็มีทางหูก็มีนะ ทางร่างกายยังมีเลยบางทีเหมือนมีใครมาเป่ารดต้นคอมาจับ มาดึงแขนดึงเสื้ออะไร อย่างนี้ก็มีอาการแปลกๆเลยพวกนี้นะวันถ้าเจอเพราะอย่างนี้ทำไงก็รู้ก็ดีได้ยินเสียงสวดมนต์ก็ดีแล้วจิตจะได้เป็นกุศล นะที่ดีนะมาเฉพาะวันพระใหญ่นะถ้ามาทุกวันพระจะยุ่งยิ่งกว่านั้นนะ แค่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็มาถ้าเคยมีนิมิตก็จะมีนิมิตอย่างเงี้ยทั้งชีวิต หนีไม่ได้หรอกของเก่าเรานะใครเคยเห็นก็เห็นอยู่อย่างนั้นแหละใครเคยได้ยินก็ได้ยินอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ถ้าจิตเราไม่เข้าไปติดมันมันก็จะเฉยๆก็แค่เรื่องธรรมดาเรื่องนึง นะบางคนเนี่ยโอ้ยสงบหน่อยมาแล้วเห็นโอ้วัดวังหินที่เทวดานางฟ้าเหาะกัน จากยอดไม้นี่ไปหายอดยางต้นโน้นอะไรเงี้ย เราให้ฟัง เห็นแล้วยังไงอ่ะ พอเห็นหมาเห็นแมวนั่นแหละแก้ทุกข์อะไรได้เนี่ยจะไปอะไรนักหนาเห็นก็รู้ว่าเห็นพอแล้วทิ้งเลยอย่าไปทำอะไร เขาอยากจะเหาะก็ปล่อยให้เขาเหาะไปจะไปยุ่งอะไรเขา นะคนก็ไปติดอยู่กับเรื่องพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นเลิกร่ำไรกับมันมันจะไม่เนิ่นช้า พระอาจารย์เวลานั่งสมาธิได้ประมาณ 10-15 นาทีจะหงายหน้าหงายหลังจะแก้ยังไงครับเอาหน้าผากไปใกล้ มุมเสานะ มึงจะพงกไปยังไงเอาสิเอาดู อันนี้จริงนะอาตมาทำมันอย่างนั้น นะเจอกันมาเยอะนะทั้งพระทั้งโยมที่ปฏิบัติมานะไอ้พวกโยกซ้ายโยกขวาพอเอาเข้าจริงมันก็ไม่โขกนะมันรู้ว่าข้างหน้ามีเหลี่ยมเสามันก็จะไปทางข้างแทนนี่นะ มันเป็นอย่างนั้น นะหรือไม่ก็นั่งพิงข้างหลังไปเลย นั่งพิงผนังให้หลังตรงอย่างเอ็นนะเอ็นแล้วหลับ นั่งพิง ถ้ามันโยกก็จะได้รู้ว่ามันโยกจริงหรือโยกเล่นบางทีมันแค่อุปทานปรุงขึ้นมาในใจไม่ได้โยกจริงๆไม่ได้หมุนจริงๆหรอก นะมันแค่รู้สึกแค่นั้นเอง เหมือนโยกอยู่เหมือนแกว่งเหมือนหมุนเป็นลูกข่างอะไรเงี้ยสารพัดมันจะเป็น นะอันนี้เป็นธรรมดา นะเดี๋ยวมันก็ผ่าน นะอันนี้ยังดีนะอาการอื่นที่น่ารำคาญกว่านี้อย่างเช่น พอจิตเริ่มสงบไอมาแล้วเกิดอาการคันคอไอก็แค่ขึ้นมาเนี่ย อีกพวกหนึ่งน้ำลายไหล นะพอเริ่มสงบมาแล้วน้ำลายเริ่มย้อยอุ้ยน่ารำคาญ นะสารพัดจะเป็นเดี๋ยวมันก็หายพอใจวางยอมรับมันได้เดี๋ยวมันก็หายนะ บางคนนึกว่าผ้าเช็ดหน้ามามัดห้อยคอไว้เลยกันเปื้อน เดี๋ยวคุณนั่งน้ำลายไหลแน่อย่างนี้ นะก็จะเป็นสักพักหนึ่งพอใจเลิกรำคาญมันได้เดี๋ยวมันก็ผ่านแค่นั้นแหละ ไอ้การโยกการหมุนก็อย่าไปเล่นกับมันมันจะโยกหมุนเล็กๆแค่นั้นเอง หรือรู้สึกอยู่แค่ข้างในข้างนอกไม่ได้โยกจริง ยกเว้นพวกสายฤาษีนะไอ้พวกนี้หกเขมรตีลังกาทั่วศาลาเลยนะพวกนี้นะ ไปนั่งอยู่บ้านนี่ ต้องไปนั่งอยู่คนเดียว นะนั่งอยู่ในศาลาก็ต้องแยกไปนั่งแยกไปศาลาอื่นเลยไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นไม่เป็นอันปฏิบัติอะไรมัวแต่หันมาลุ้นอยู่นั่นแหละ มึงจะไปท่าไหนวะ ท่าไหนเป็นอย่างนั้น ในพวกสายฤาษีนะ นะเคยมีโยมคนนึงเล่าให้ฟังไปหาสำนักหนึ่งเขาบอกเนี่ยเป็น วิบากกรรมต้องไปแก้กรรม ไปสะเดาะเคราะห์ผมจะไปบ้าแก้กรรมบ้าอะไร นี่ก็แค่สภาวะอย่างหนึ่ง นะดูเข้าไปเลยตรงๆ แต่ไปอยู่คนเดียวนะอยู่บ้านก็นะถ้าจะนั่งสมาธิก็แยกไปคนเดียวอย่าไปนั่งอยู่บนเตียงสามีนอนอยู่ที่ไปถีบสามีล่วงเตียงก็มันไปของมันเองนะอาการพวกนี้นะมันแรงบางทีเหวี่ยงโอ้โหคอแทบหลุดนะ เป็นอย่างนั้นรุนแรงนะจะเป็นสักพักหนึ่งพอสติเริ่มรู้ทันวางใจเป็นกลางมันได้มันก็หาย แค่นั้นเอง นะหมดคำถามแล้วเชิญ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งท่าเทพบุตรเทพธิดาค่ะเดี๋ยวเรากล่าวคำขอขมาครูบาอาจารย์สถานที่กัน กราบพร้อมกัน3 ครั้งนะคะกราบ กราบ กราบ ว่าตามเลยนะคะ กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน ต่อคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ต่อข้อปฏิบัติ ต่อสถานที่ ต่อพระอาจารย์ จะด้วยกายวาจาใจก็ดี เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี ผิดด้วยประการทั้งปวง ขอพระอาจารย์ ได้โปรดเมตตา เป็นตัวแทนรับรู้ เพื่อเป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อจะได้ ไม่เป็นบาป เป็นเวรต่อกัน ในภายภาคหน้า และไม่ขัดขวาง ต่อการปฏิบัติธรรม ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีโอกาส ปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้อง บรรลุมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการ อันใกล้นี้ด้วยเทอญ กราบ3 ครั้งค่ะกราบ
อนุโมทนานะที่เสียสละเวลามา ฝึกฝนตัวเอง นะขณะที่เรากำลังฝึกตัวเองนี่แหละกำลังช่วยกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาว นะการภาวนานี่แหละจะทำให้เราเข้าใจเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง นะไม่ใช่เรื่องของพิธีกรรม แต่เรื่องของพฤติกรรม นะที่มันจะต้องพัฒนาขึ้นดีขึ้น นะนี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องฝึกฝนตัวเอง นะส่วนใครก็จะเป็นอะไรยังไงข้างนอกวางๆมันลงไปมั่งนะ ดูตัวเองให้มากขึ้นจับผิดตัวเองให้มากขึ้นเตือนตัวเองให้มากขึ้น บอกตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็นเห็นตัวเองชัดๆนะ มันจะทำให้เราก้าวหน้าไปเรื่อยๆไม่เนิ่นช้า เวลาประพฤติปฏิบัตินะ กลับไปบ้านอย่าลืมไปทำต่อ ยกวัดไว้ที่บ้านนะ ทำให้มันต่อเนื่องทำความรู้สึกเหมือนเรากำลัง เป็นนักเรียนที่ดีนะอย่าโดดเรียนบ่อยนักนะ อารมณ์อะไรกระทบเข้ามาก็จะไปวิ่งหนีมัน นะจะสุขจะทุกข์อะไรก็รู้ทันอยู่เนืองๆแค่นั้นแหละมันจะทำให้ นะเส้นทางสังสารวัฏนี้มันปลอดภัยมากขึ้นสำหรับเรา นะพูดง่ายๆคือจะไม่เผลอไปทำชั่ว ซึ่งส่งผลวิบากกรรม ตามมาสนองเราในภายหลังนะ อย่างน้อยก็สร้างกุศลต่อเนื่องเนืองๆไปอย่างเงี้ยนะมันก็จะค่อย นะ ได้รับผลของกุศลกรรม ชีวิตก็เรียบง่ายมากขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะมันก็ทำให้การปฏิบัติมันง่ายขึ้นแค่นั้นเองอุปสรรคอันตรายปัญหาของชีวิตจะค่อยลดลงไปเรื่อยๆเองนะ หรือใครกำลังทุกข์อยู่ตอนนี้นะ ให้รู้ว่านี่กำลังเสวยผลแห่งกรรมเก่าอยู่ วิธีการหนีกรรมง่ายๆคือยอมรับมันแค่นั้นเอง ยอมรับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นให้ได้และอย่าไปจมอยู่กับมันกลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวแค่นั้นแหละนะชีวิตเราก็จะหลุดพ้นจาก ผลแห่งกรรมเหล่านั้นไปเองนะก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะขอให้มี สติปัญญาเป็นเครื่องนำทางชีวิตนำตนให้พ้นทุกข์พบสุขอันเกษมสารกล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ เดี๋ยวกราบพระกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ